สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ กลับมาอีกหนึ่งวันนะครับ กับการส่งมอบรถยนต์นอกสถานที่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เรามาส่งรถนอกสถานที่นะครับ ด้านหน้าผมเป็นเจ้า Ford Everest ตัว Titanium Sport นะครับ ก็มาลองดูว่าเราตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้เรายังคงเป็นตัวสปอร์ตอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ แต่เราใส่ชุดครอบ ทั้งหมดทั้งคันเป็นดำเงา ชุดครอบรวมอะครับ ก็คือตรงนี้ นี่ครับ เป็นดำเงานะครับ มาถึงคิ้วล้อสามนิ้วนะครับ แล้วก็กันรอยมือจับครอบมือจับนะครับ แล้วก็คิ้วกันสาดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ครอบไฟท้ายเสาฉลามที่เป็นชุดชุดตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ อันนี้ลูกค้าอยากได้แบบเรียบๆนะครับนี่ครอบไฟครอบไฟท้ายแล้วก็กันรอยมือจับหลัง ฟิล์มเซรามิกนะครับ โดยพื้นฐานแล้วตัวเอเวอเรสต์เราแถมฟิล์มเซรามิกทุกคันอยู่แล้ว นี่ครับรอบคัน เจ้าเอเวอเรสต์สปอร์ตนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อีกประมาณ สี่ห้า โลก็จะถึงบ้านลูกค้าละอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับ นี่ครับ เรายังสามารถรับจองรถได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังมียังมีรถในออเดอร์ ยังมีรถในสต็อกก็จะสามารถส่งมอบได้นะครับ ก็ตอนนี้ฟอร์ดปิดโรงงานประมาณเดือนนึง ก็ไม่ได้ขึ้นลายผลิตนะครับ แต่เรายังมีออเดอร์ ยังมีสต็อกที่เขาผลิตผลิตไว้แล้ว ก็สามารถส่งมอบให้ลูกค้าได้นะครับนี่รอบคันครับ Everest Sport ตรงนี้ราคาปกติคือ หนึ่งสี่หกเก้า นะครับ อันนี้คือราคาพิเศษ หนึ่งสามเก้าเก้า นะครับ เงื่อนไขยังไงโทรมาพูดคุยกันครับ เรื่องดอกบงดอกเบี้ย ตรงนี้สามารถพูดคุยกันได้ครับ แม็กขอบ ยี่สิบ จากจากโรงงานเลยครับ แม็กเป็นแม็กเดิมจากขอบ ยี่สิบ อยู่แล้วจากโรงงาน เป็นสีดำอย่างนี้อยู่แล้วครับ อ่ะ นี่ภายในดำแล้วก็เดินได้จะเข็บสีน้ำเงินนะครับ เหมือนกับคันนี้เลย นี่นี่ครับ เหมือนกับผมเข้ารูป เราก็ตัดเป็นตัวนี้นี่ครับ ดูหลังรถหน่อยครับ นี่ครับ ตัวชุดพรมที่เราตัดเข้ารูปนะครับ ประมาณนี้ หลักๆแล้วครับ โอเค นี่นะครับ ก็ ลูกค้าท่านใดโทรสนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ เรามีบริการนะครับ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ เรามีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้เลยนะครับ เหมือนเช่นคันนี้ครับ เรามาส่งที่สุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์ก็มาส่งได้หมดครับ ช่วงนี้อาจจะติดปัญหาเรื่องการเดินทางนิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ ออกเช้าหน่อย ก็สามารถมาส่งได้เหมือนเดิม ตรงนี้นะครับ ก็มีอะไรโทรสอบถามได้เลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับโปรโมชั่นในคลิปต่างๆ ว่าคลิปไหนเป็นยังไง ส่วนมากแล้วลูกค้าจะรบกวนอย่างนี้ครับ แคปคลิปที่ตัวเองสนใจแล้วก็ส่งให้ผมดูว่าอยากได้แบบนี้ ผมก็จะบอกโปรโมชั่นว่าคลิปแต่ละคลิปเนี่ยโปรโมชั่นเป็นยังไง อะไรเป็นแบบไหนของแถมมีอะไรบ้าง แต่ส่วนมากแล้วถ้าเกิดของชุดแต่งเพิ่มเติมเนี่ยเราจะแถมให้ทั้งหมดอยู่แล้วครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ก็หลักๆแล้วก็ประมาณนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นเป็นตอนนี้เป็นเวลาช่วงประมาณบ่ายสองละแดดกำลังแรงเลย ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ อันนั้นครอบฝาถังนะครับ อยู่ในชุดครอบรวมเหมือนกัน ก็หลักๆก็ประมาณนี้ มีข้อสงสัยยังไงโทรสอบถามกับเราได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องการจัดไฟแนนซ์ยังไงโทรปรึกษากันก่อน ก็เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า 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 ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เอก underscore ยี่สิบนะครับ หรือ add เบอร์ตามเบอร์โทรศัพท์ผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ ก็มีอะไรโทรสอบถามกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเราจะมีคลิปรีวิวมาให้ชมอีกก็คือเราจะมีตัวสี Deep Blue ตัวท็อปสุด bi-turbo อีกสองคันที่แต่งเต็ม เราจะมารีวิวให้กับทางท่านผู้ชมได้ได้ได้ติดตามกัน แล้วก็เราจะมีสีบรอนซ์เงินชุดแต่งวิกเตอร์อีกหนึ่งคันที่กำลังจะปล่อยส่งมอบวันที่สี่นี้ เราก็จะมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ โอเค นั่นเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขอจบรีวิวประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ